ไปดีพี่น้องลุงเปล่าว่ามือนี่ก็มาพบกับช่องสาวหมวยชวนชิมคือเก่า
<laughs> สบายดีพี่น้องวัดสกูสุคนอ่าอันสมวยออกมาอันยาม อ่าเอื้อยหักพี่น้องคันวัดสมัยตะกี้แต่ก่อนคันวัดแต่สมัยยังน้อยๆได้ยินข่าวว่าเพิ่นยังอยู่ดีมีแฮงก็เลยอยากมาถือโอกาสมาเมื่อนี้พี่น้องมายามเราไปไปน้องไปเบิ่งนำกันสาวสาวสาวลือเซโนอยากมาเบิ่งมาแล้วยังแข็งแฮงอยู่บ่สุขภาพเราอะนะพี่น้อง
สบายดีเด้อจ้าลุงปาวอา
คุณแม่
เห็นผลแล้วจ้าพี่น้อง
พี่รถจักรพี่น้อง
เพิ่นกำลังกินแล้วจ้า
อะไรจะคืออันเฮือนเพิ่นหน้าเพิ่นพี่น้อง
แม่น งามงามเลยนะคะเพิ่นนะ
โอ้นาเรางามเนาะ
แม่น
เราออกมาใส่ชีวิตอยู่ในนาก็ได้ปีก็ได้นี่นะ
แม่นบ่
แล้วโอกาสเป็น
เราเฮ็ดไทยเฮ็ดนาแม่นเบิ่ละนาเรานี่
แม่น
เฮือนเขาก็หลายหลังเนาะอยู่อ๋ออยู่ในก็ยังมีเขาเขา
มีได้แม่
รถเข้าไปไกล
ก็ต้องมีทางเขาแล้วเบิ่งนะ
เออ
ธรรมศาสตร์อะไร
งามเนาะ
แม่นเขาก็เคี้ยวโอ้ยสวย
เข้ามาสบายพี่น้องเอ้ย
แม่น ถ้ายามพ้นนี่ขี้ต้ม
แม่นยามพ้นเลยขี้ต้ม
อุ้ยอุ้ย
เออเข้าได้เออมีเฮือน
โอ้เขางามอะไร ภาคพุ่นก็มีเฮือน
อันนั้นก็เฮือนเขารถไงเขาเข้าได้บ่ เอ้านางควันนาคี
อ้าว
เจ้าทางนี้บ่
เรากำลังไป
ก็ได้ เออ
ห้องให้เราอยู่
ได้ลูกคนได้งามกว่าเก่า ยังขนาดปิดปากก็ แม่
<laughs> เห็นหมดแล้ว ธรรมศาสตร์อะไรเบิ่งงามงามพี่น้องนาเพิ่น
ไปทางใดอะนะฮะ เอาเฮือนในที่ใดอีกบาทนี่ อ้าวว่าวแล้วนั่นอีกแล้วบาทนี่กระเติ้ลก็กระบมุนเข้ามาแล้วก็ละกินฮอดเจ้า ป้า เอื้อยข่อยก็มาดูมามั่นใช่บ่บ่ได้เห็นกันหลายผ่าหลาย
อยู่หน้า
เนาะเอื้อยเนาะ
อยู่หน้า
อืมสบายดีเอื้อยสบายดี เอฟ ซี
สบายดีสบายดีมานี่นะเดือนเกิดคนเกิดวันจันทร์เดือนนี้ได้
เออ
หกสิบปีนี่
เออผิวพรรณ
ป้ายังงามอยู่
เด่นของคุณแม่
หกสิบปี
เออเอาหมวกมาหน่อยคุณแม่คือสวยแท้คุณแม่
อันบ่ได้หมวกกันบ่ได้ออกได้เพราะมันอันน่ะ
เออ
อันยังบ่ได้พร้อมเด้
เออบ่เป็นหยังผมคุณแม่อยากดูดีผมซื่อๆคุณแม่
มึงเดี๋ยวนี้หาผมก็บ่ได้ดีนี่
จ้า แม่สวย
นี่ได้งามอยู่บ่
งาม
คุณแม่สวยอะไร
เห็นได้ก็เห็นได้ก็เห็นได้นี่บ่
อะไรงามอะไรจ้า
มาตีเลี้ยงงัวเดี๋ยวนี้เดี๋ยวมันตีเลี้ยงงัวขึ้นมาแล้วก็ยังบ่ได้พร้อม
จ้า
แล้วก็อยู่บ้านนอกมาหน้ากินกบกินเขียด
นี่พี่น้องโอ้ย
กินกบกินเขียดอือเข้านะไห้หน้านี่ก็แบบว่าบ่ใช่พุยเลย แล้วบ่มีสารตกข้างก็เลยมันเป็นแบบว่ามานิลาคนแก่อายุหกสิบปี แต่พันก็หกสิบสอง
อืม เอื้อมานีลาเจ้าจื้อ
สบายดีอยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีไม่แห้งเด้อ
นะ กระเป๋าเอ้ยข่อยเล่นเลิศมานากับกระเป๋า
เออ เออกระเป๋าก็สิเอาเมื่อเมนเฮือนนี่เอาเมนอันน่ะแปลว่า
อืม
เอาเมนหน้าอะไรก็บ่ได้ครับเอาเมื่อเฮือนนี่
เบิ่งกระเป๋าค่ะเบิ่งไงคือมางามแท้
นี่นี่กระเป๋านี่นี่
เบิ่งนี่ยังนี่ป้าพี่น้อง
นี่ก็ ปลาบ่ได้มี
ป้าจังมางามแท้
พี่น้องกระเป๋าเอ้ยข่อยสมาเลิศแท้อันนี้ฮะ
นี่เด้นี่กระเป๋าขนาดแล้วก็
ตาให้นางมวยพายบ่ดู
เอาเฮือนได้นี่ได้นี่ได้นี่โอ
พี่น้องกระเป๋าเอ้ยข่อย
เอ้ยมวยลูกหลานเนาะ
อืม งั้นลูกหลานเด้จื้อเด้
แม่นฮะนี่
บ่ได้ยังมาผากเอ้ยเนาะ
บ่เป็นหยังบ่ใช่หน้าก็มีดีใจ
โอ้ยสาธุเอ้ย
ถ้าก็ย่านโควิดโควิดมึงบ่มาแต่สวรรค์บ่
โอ้ยมาโอ้ยขอ save ตัวเองเลยเอ้ยลูกน้อยเบิ่งในนี่นี่นี่ลูกลูกลูกพายสิไปบ่โลเลย่านโควิดเด้อเอ้ยอืม
แม่นเลย แม่นเลย แม่น
แม่นเนาะเอ้ยอืมเจ้าหายังงามยังคือเก่าทรงปอกทรงผม
อืม บ่เฮาก็เดี๋ยวนี้เฮาก็หนีจากผู้ชายก็มาอยู่หน้าผู้ชายก็ยังนำมา
อืมอืม
นำมาแล้วก็เฮาเกิดวันจันทร์ผู้ชายก็แปลว่าเขามักนิสัยเฮา
อืม
แต่เฮาก็บ่ได้มักนิสัยเขาเขาให้บักนี้น้อยแล้วเฮาก็บัดเข้ามาเฮาก็ดีนำแล้วสิตายย้อนผู้ชาย
โอ้ตาย
มันนั่นคือกะเฮาจะให้บักนี้นะมาเนาะเฮาจะให้บักนี้มาเลยมันบักนี้สิมาเลยผัดบักคนขี้ไล่ผัดมาก่อนมาก็บ่มาจักเทื่อบัดคนผู้เฮามักนี่มาเลยก็ กลับเมื่อเลยค่ะบ่มีหยังคืนเหมือนนั้น
อะไรบ่เอ้ย
มันเลยบ่ได้มาเลยเจ้าซีดคนเกิดวันจันทร์มันบ่ดีดีแค่ขายเครื่องก็มีแต่คนติดหนีแล้วแต่นางมณีนาเพิ่นว่าเฒ่าสิตายแล้วก็พี่ประสาทถามหาบ่แฮงแล้วก็
บ่
ซื่อๆได้
อืมพี่น้อง
คนมาซื้อเครื่องในห้างแล้วก็เพิ่นก็ขายพอได้เก็บขายในครอบครัว
อืมอืม
ส่งเข้าบัดขานั่นในส่งทอดนะ
อืม
นางมีลาก็ใจเพิ่นใจ ตกใจเหี่ยใจหายแล้วก็บ่ลืมถามหมดเงินมาเลยไปถามเขาหมื่นสิบสองเขาให้เลยแล้วก็บ่มีก็ลงทุนเสียเลย
อืม อืมนางมณีลากันลุบบัดนี้อืม
สู้จะตกใจว่าสู้น่ะสิหานกูสั่งสิบ่ได้นี้บ่ได้มี
เออ
เรื่องนั้น กระได้กระแม่นบ่กระได้กระแม่นคนเคี้ยว
นะ เอื้อยคอย
อ้าวกูบ่อยากเว้า
เอื้อยคอยเอื้อยคอยจื้อน้องจื้อนุ่งนะพี่น้องโอ
แม่ว่าบ่ดุใจใดอื
้
มอืม
นั่นนั่นเนาะเอื้อยเนาะอืม
ท่านผู้ชมกับมาดากระเทยแต่โตก็ต้องจื้อต้องจำเมียนแต่ผู้ชายมันว่าเขาแต่ผู้หญิงคือมึงก็จักเขาสิปามึงเป็นมือใดกับข้าวกูจะให้ปากัน
โอ้ ยโศกบอกมาแล้วก็อุ้ยโศกแต่แท้เลยเอื้อยแม่น
อ้าว เขาในมึงมามึงมานี่กะเข้าไปแต่เขาว่า
อืมอืม
มีอันเจ้าอยู่น้ำไผ่บ่ไอ้เจ้าอยู่น้ำไผ่ความคือผัวมึงสื่อซักเนาะไอ้ซักเจ้าอยู่น้ำไผ่ ขออยู่น้ำพีคนละสีใดแค่มึงเป็นพี่หนึ่งเขาอยู่เพื่อนครูว่าเขาบ่ดีๆผู้ชายมึงจื้อเมียน
จ้าคุณแม่
ถ้ามาน้ำน่ะมัน เขาเรียกว่ามันบ่เห็นงานบ้านนี่เฮาผัวมึงนี่สี่หามือมึงต้องมันนอนเป็นรังเสียมึงมึงต้องย่อมากอกเสื้อมันตีนจากทำมันหันมันถึงจะเหยียบคอมึงผู้ชายพวกเฮาก็เป็นพวกผัวร่วมกันเป็นคนงามนะมึงอย่าไปหาคนงาม มึงจะหาคนกินในล่าแล้วมึงอยากเป็นผัวของเฮา
แม่นเลยเอื้อยแม่นเลย
ใหญ่ก็พวกงามพระก็อย่าเขต
อืมแม่น
กระเทยกับพวกกระเทย
อืมญาติกันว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 ันอืม
บ่ดีๆกระเทยกูอยากว่าอุมานกูสั่ง
เนะ
นี่แม่
เอื้อยคอย้
อันนี
สิบปีล่ำสามปีล่ำเห็นกันกันยังม่วนคือเก้าพี่น้องเอ้ย
บ่ เอากระลูกหลานเดินนี่ลูกไอพรเทวาเดินกันยังคืนเห็นอยู่
เออ คิดนะ
แล้วนอนอยู่กับคืนเห็นเพื่อนคืนเห็นเพื่อนนี่คืนเห็นเพื่อนคนนั้นแล้ว
เจ้าใครยังคิดฮอดที่เฮาอยู่บ่
เอ้าคืนฮอดกระทามมึงคนนั้นคนนี้แล้วแค่คนมาหลายกูก็ลืมสู้กูบ่เคยเห็น
เออ นะคือว่านั่นบัดนี้เลิศเลิศ
โอ้ย มันบ่ได้คนมาหลายกูก็ลืม
คุณแม่เป็นนั่นเลย
ถ้าบรรทาอยู่พอดีเขาสิตายเขาส่งเขาหาพี่ชายลงมาก็คืออีนั่นอีนี่บักวัดอยู่ไซบักวัดอ่านมึงอยู่ไซคนนั้นคนนี้นะ
อืมแม่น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 เด้อเอ้ยอืม
กูนี่มันเป็นคนดีกูหาน่ะโจนนดอกไม่โอ้
ว้า แค่บ่
กูเจ็บมันเจ็บเจ็บเจ็บบ่ได้เอากูวันกูว่าน่ะโจรใด
พี่น้อง เออเออเอื้อยคอยแค้นอืม
โจรเนี่ยเนาะ คือบักนี่เป็นโจรพอแหง
อืม
มันสิเป็นโจรมันสิมาเหตุนักหาเขาต้องเป็นผู้หนักมึงจะมาเก่งกูนี่หัวหน้านมมึงได้กล้ากูบักนั่งนี่นะก็จริงสี่โล
อุ้ยตาย
อ่ะขณะเห็นบ่แม่นนักเฮาเห็นภาษางามกันเฮาก็หยาเห็นสมนี้เจ้าสิไปไสบ่เขาสิไปเห็นไปเทิงเด้อเสียคอยบ่เรียกแล้วเจ้าบ่มาเรียนขอยก็ได้บ่มาก็ได้เจ้าหันเขาสิขึ้นเทิงแท้ใหญ่เขาว่าจะสิตาย
บอกนะ ที่แท้อยากให้มาพี่น้องปลิ้นโตเอื้อยคอยลิ้นโต
เออเรื่องได้เฮาขึ้นย่างขึ้นเฮาย่างขึ้นแล้วก็มันคะแนนกูอยู่บ่คะแนนกูอยู่บ่อยากง่วงสิก็ง่วงบ่ได้เป็นย่านเขาว่าเฮานี่บ่ใจเฮาต้องย่างขึ้นขึ้น
อืม
ข้าแต่บ่แน่เขาเลยไปเลยเฮาก็คือบ่มีเลยจะไปทางเลยบ่หานั่นเลยแล้วกัน
นี่นั่นนั่นบ่เอื้อยอืม
บ่ดีๆแล้วเขาก็ยาคือทุนก็เป็นผู้หญิงผู้หญิงกาลำจากกะข้าปานางเป็นแม่หาเป็นแม่ห้างข้าปาคะแนนว่า พ่อทานเป็นเป็นแม่ไม้
อืม
มันอย่างนั้นนะพ่อแม่พี่น้องทั้งหลายจื้อเมีย
ก็แม่นั่นแหละผัวตายก็เป็นใหม่ๆได้เอื้อย
ก็จะเขาเกิดมาเขาต้องหักต้องแพงกัน
อืม
หักคือมึงนี่กูมึงกูกะแพง
เพลงบ่เอื้อย
หักแท้กูมักผัวมึง
อืม
จะหึงไปได้มึงสิเอาบ่แม่นกูลืม
ว้า จะมาเล่านั่นพี่น้อง
อ้าว มันบ่แม่นคอยลืม
เออเอื้อยคอยลืมพี่น้อง
บอกฟังที่ว่านี่ กูมึงกับกูกับมักผัวมึงกูกับมักกูก็อยากมึงตายกินกูว่าพิษกูอยากให้มึงตายแต่ผัวมึงมันบ่แม่นกูลืม นี่ฮะ กูต้องให้มึงอยู่ดีไม่แห้งผัวมึงก็อยู่ดีไม่แห้งมันนี่มึงต้องกินเหล้ากินเบียร์เหมือนมึงอย่าเมาแห้งค่ะมึงเมาแห้งกูจะเอามึงตอนนั้นผัวมึงฮะ
เอื้อยคอย อืม เออ
ตอนมึงเมากูต้องเห็ดเอ้าอีนี่
โอ้
คนมาหลอกเขาใจถึงได้
แม่นแม่นเอื้อย
ใจถึงอะไรมันนี่เขาสร้างกระเทยเป็นกระยาเขาต้องเอาตัวนั้นเขาเอาตัวคนมาหลอก
แม่นเอื้อย อันนี้บ่เอื้อยเขาสิจื้อไว้บัดนี้ฮะ
อืม รวดสุบะนะฮะ
อืม
ฟ้าบัดออกมันบอกค่าจะบอก
จักแล้วบ่ค่าดอกเอื้อยเอ้ย
แม่นเลย
มันว่าเรื่องหัวใจป้าเฮาคิดฮอดเจ้าคิดฮอดได้เอื้อยมันลีลาเอ้ย
มึงเกินฮอดกูบอกแม่นเลย แม่นเลย กูก็บ่งามไปแล้วกูก็หักบ่หักเบิ่งกะขาดก็คือว่างามอยู่ก็มีเสน่ห์
งามและเสน่ห์ในคนเกิดวันจันทร์เนาะหกสิบปีเบิ่งแม่เบิ่งลูกชายเฮา
แม่นเลยอือ อืมอันนี้ลูกชายจะบอก
สบายลูกสบายดีป้ามานีลาคนงาม
อ๋อสบายดีอยู่ดีไม่แห้งเด้อบักหลายเด้อ
โดยมัน
ให้ร่ำให้รวยให้เบิ่งแม่เด้อ
โดยนี่
ให้งามให้สุขภาพเข้มแข็ง
โดย โดย
ความสุขให้แลนเขาความเศร้าก็เลยแลนหนี
วันเกิดหลานในมื้อนี้ฮะ
โอ
วันเกิดลูกชายครบรอบเจ็ด้ปีแล้วก็พาเพิ่นมานั้น
หักพวนงามบ่พวนนะ
โอ้ยก็งามสำหรับเฮาเอ้ยคน
หักแต่ว่าคนในเซโนนี่บ่
คนปากซี
อันนี้ลูกสับลูกกู
ลูกชาย
ตาใหญ่เลยไปในบ้านกูสาวนี่กูหกสิบมึงก็วางอะไรใหญ่น้อย
เจ้าก็ยังแข็งแห้งอยู่เนาะยังงามยังเหือยังแห้งอยู่แล้วเอ้ยมานี่ล่ะ
อืม อืม กูก็เต้นเปิด เปิดคนมามาละกันมึงได้คนมามาละกันเขาก็เต้นใส่เวทใส่สเกิร์ตเขาก็เต้นแบบหมอลำที่กูเป็นหมอลำใจกูเพลินเด้
เออเออเออ กะแม่นแหละตะกี้เราเป็นหมอลำได้พี่น้อง
ใจกูเขียว
จ้ะ
มันเต้นไปมาละกันมาเห่าวู้ก็กดไปเปิดไพ่หมอบมับโลด
ฮาลีบ่
มาเห่าเขาเต้นเต้นกับมาเห่าว่องว่องว่องเขาก็ไปเปิดไพ่ว่าคนมาจอบแท้มันบ่แม่นมาเห่ามันมันได้ยินเสียงรหัสหันรหัสนี่ฮะนะ
อืมมันเห่ายังเลยบัดนี้
มันเห่าคนก้านคนเงี้ยงนี่แหละกูเราคนมาจอบมันเห่าเป็นบ้าบ่เป็นนักเต้นอยู่ผู้เดียวบ่คืนแท้มันบ่แม่นมันมักม่วน
เออ
ม่วนมักม่วนให้เอากูบ่ดีกะยา อ้าว อะไรใด
เอื่อยก่อน
กูเห็นบ่กูบ่ดุกใจอยู่ผู้เดียวกะยาบ่แม่นสิเออเขาว่าให้คุมหาบ่ไปจอบเบิ่งมันในเจ้ามันตายบ่ได้จักในมันยังคือบ่เห็นแต่เหิงแท้บ่ตายง่ายๆอีอีมันนี่ล่ะเกิดวันจันทร์น่ะ
อืม
อีมานี่ล่ะเกิดมันมันบ่ตายง่าย
อืม
ก็เชื่อนั่นฮะ มันหันเวลาคนมามานี่มันก็เฮาหักเฮาหักเฮาหักผู้ชายนี่มันยากเขางงเขางอนบางคนก็เขาจะได้เงินเท่าไหร่บางคนก็เขาอยู่เอาตัวเอาเงินเอาพันบาทบ่แม่นบ่แม่นพันขาดได้พันบาทไปเลย
พันบาทบ่เป็นพันขาดนะพี่น้องพันบาทตัวเอาเงินนางมานีลานะ
อือ พันบาทแล้วก็บัดนี้แล้วเขามาอยู่เอาเงินแล้วก็นางมณีลาก็บ่ได้บอกไผเขาว่าสิมามื้อแลงเด้แล้วก็บ่ได้บอกผู้ใดแล้วเขาตกมาเงินเพิ่นบอกมันก็เสียเปรียบอีนางมณีลาก็เย็นขึ้นมาฮอดพี่
อืม
มันเย็นขึ้นมาสิตายเลยก็ย่าบัดนี้กว่าสี่ห้ามื้อกูบ่มักดอกคนนี่กูสิซื้อฮูปผู้ชายมาติดๆๆแม่ฮูปผู้ชาย นุ่งส่งยีนแล้วจกผมมาเสีย ผู้ชายมันมันตาโตนะ
ยังเซ็กซี่อยู่
แล้วก็สิแหละเจ้ากินแล้วบ่ข้าวมาแม่บ่กินข้าวมาแม่เอาสินะเออกะยาเจ้าบ่กินก็สิโจกมาให้เด้อแล้วน้ำก็สิตักแม่นให้
อืม
แล้วเฮาก็มักหูมักหูมันบ่มีแห้งบัดนี้ฮะ
แม่นได้บ่มีแห้งได้หูนอนบ่ได้ทำงานคือคนเลยเอ้ย
อืม อืม บัดคนผ่านมาหาเฮาหลายเฮาเขาจอยบ่จอยเนี่ยเวลา เขากอดเพื่อนนางมณีลาเขาก็นอนนอนนางมณีลามานอนบ่ละเบิดคืน
อืม
บัดเขาคนสอนลุกไปเบิ่งเขา ลุกไปเบิ่งมีบักห่าหนึ่งก็งามๆบัดนอนเลยพอนอนอ้าปากยิ่งยิ่งแขวเสียมันเรียกมันน้ำลายมันก็เหยกูละหน้ามันตัวน่ะหน้า หน้าน้ำลายมันเหยมันงามฮะเจ้าโอ้ยกูชีวิตกูกูอยู่ผู้เดียวดีใครอยากใครอยากอยู่ผู้เดียวนี่ใครอยากมีความสุขกันอยู่ผู้เดียว
อืม
การเราได้เป็นงามบัดยามนั้นไปผันจะจักกระเทยสิเอาจักคนยิงสิเอากระเทยแห่งหลายแต่บุญบุญกูเหมือนกระเทยฮะ
แม่นนะเนาะเอ้ย เนาะหลาย อืมเพิ่นโดน
กูเลยเห็นว่ากูแย่กูวงก็เป็นหนังห้องกับแบบว่าเขาแยกไปคือหน้าหน้าหนุ่มน้อยไปแบบเป็นดังกูก็เป็นไม้ไทยนะไม้ไทยเขาแยกออก แยกออกพวกมันคือบังงามในบ่ตาบักหลายนี่งาม
นะบอกโอ้ยบักหลามาขอบใจป้ามนี่ลายไว้โอ้ยอย่าลิ้นน้ำลายอย่าลิ้น
อืมคือพอ อืม โอ้จบได้
อย่าลิ้นลูกหลา
เอาอยู่ดีไม่แห้งเด้อบักหลายเด้อ
โอ้ยนบนบนบ
ให้เฮียนเก่งๆเด้อบักหลายเด้อ
เด้ออันนี้อ่ะ
แล้วก็อย่ามักกระเทยเด้อบัดใหญ่เด้อเขาต้องมักผู้หญิง
อืม มักไม่ยิง
กระเทยบ่ได้ได้กระเทยอันตราย
ลี
คือแม่มณีลานี่ยังว่าเกิดวันจันทร์ต้องแพงผู้ชายแพงผู้หญิงแพงกระเทยโอ้กระเทยที่อื่นเขาบ่ได้เด้อผู้หญิงแม่คือมึงนี่เขาสิเสือดเลยเอาเขาสิมักพ่อมึงบอกกูจะแพงไปเลย
อืม
แพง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 แล้วก็แล้วกูสิเมามอมเหล่าแม่มึงกูจะเอาพ่อมึงฮัลโหลเลยเลย
เออเอื้อยข่อยเพิ่นเพลง
เธอเด้อขอบใจหลายๆเด้อขอบใจหลายๆเด้ออยู่ดีมีแฮง
จ้าเอื้อยคลิปนี้สมวยชวนชิมกับสิได้ขอลาไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ช่องสมวยชวนชิมเด้อจ้า
หากอยู่ดีมีแฮง
เออ
สุขภาพเข้มแข็ง
นั่นเด้เอื้อยเฮา
ความสุขแข็งแรงเขาข้ามเสาอะไรนี้เด้อ
สาธุ
ข้าใจนกมันไปป่าไข่พ่อนกกินบางทีไปงานละทีกับพักกันซื้อกินแบบมวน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 
มาเด้ อบ๊ายบายพี่
บ๊ายบาย